ครับ สวัสดีครับ เอาเจ้าซุปเปอร์เกรซมา เช็คเบรกมาทำเบรกใหม่นะครับ พอเบรกมันอยู่ดีเกิน มาแก้ไขแป้นเหยียบครับ แก้ไขแป้นเหยียบก็ช่างถอดแป้นเหยียบมาหมุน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 
ก็มีคนบอกว่า ให้ตั้งเบรกทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ก็จัดให้ครับ ตั้งทั้งหมดเลย
แล้วก็ผ่านมาก็เลยตั้งเบรกใหม่
อันนี้เอาแบบไม่ห่างนะ เอาประมาณนี้ ประมาณ
<laughs>
ครึ่งนิ้ว
ครึ่งนิ้วเลยนะ
ฮะ ห่างไปไหม
ครึ่งหาง
ครึ่งนิ้วอ่ะ
ก็ต้องชิดกระทะเลยแหละ
เอาครับ
ชิดกระทะไปเลยมิลหนึ่งพอ
เอา 5 มิลเนาะ
มิลหนึ่งมิลหนึ่ง
โอ้นาน
<laughs>
ทำไมรู้ว่าชิด
เอามิลหนึ่งไปเลยครับ
ห้องครับ ก็ระยะไกล
ช่างกำลังไอ้เป็นเบรกแล้วก็ลองดูมันไม่ดูดขาแล้วก็เลยให้ตั้งเบรกดูครับแล้วก็ลองอีกรอบหนึ่ง
ผ่านไหม
อะไรผ่าน
พี่เป็นคนลองนะ
ผ่าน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 ครับ
ผ่านใช่ไหม โอเค
ก็แค่เอาขาแตะดูก็รู้แล้วแต่ถ้ามันดูดก็คือปกติ
อ๋อ ของมันนี่เตะนิดเดียวมันดูดเลย
ใช่
อันนี้ต้องเหยียบลึกใช่ไหม
อันนี้ต้องเหยียบไง
อ๋อต้องเหยียบลึก
ใช่ต้องเหยียบลึกเพราะมันเป็นสองไงสองก้อนใช่ไหมที่เราเปลี่ยนอะไรอ่ะ ไอที่หนึ่งมันคอยดันไอที่สองถึงมันจะดันลมไปหา
แสดงว่าต้องช่างเบลหมุนในน็อตนั้นลึกขึ้นไป
หมุนน็อตมันลึกใช่ก็เลยคลายกลับมาคืน จบแล้ว
อ่ะดึงออกไป ไม่นานไม่เสร็จ ฮะไม่นานไม่เสร็จ ตอนนี้ตั้งแล้วทำเข้ากับ ฮะตอนนี้ต้องตั้งแล้วนี่ ตั้งตอนไหน ก็ตั้งตอนที่ทำเบรก
เรียบร้อยลองเลยครับ ข้างโน้นตั้งแล้ว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ๋อตั้งข้างหลังด้วย
ตั้งหมดเลย
ยังไม่เคยได้ตั้งบ่
ตั้งแล้วมันนานแล้ว
ถึงปียัง
ถึงแล้วถึงปีแล้วแล้วก็วิ่งบ่อยด้วยวิ่งไกลด้วย
<laughs> ถึงใช่ไหม อ๋อ
แล้วก็ไปลงตอนนั้นจำได้ไหมพี่ขับอ่ะแล้วก็เบรก
ไหน
ไหมอ่ะจำได้ไหมที่พี่ขับอ่ะ
ไม่กลิ่นของคันอื่น
คันนี้แหละ
โอ้
ที่พี่ขับแล้วลงตรงสระบุรีแล้วพี่เหยียบเบรกอ่ะเกียร์เจ็ดลงแล้วก็เหยียบเบรก
เป็นนั่ง
เหยียบ
<laughs> ไม่ไอผมเคยลงแต่รถพ่วงไงพอไปลงตอนเดียวอะรู้สึกว่ามันเร็วแล้วมันกลัว
เนี่ย
ก็เลยแตะเบรก
เหรอ
แต่รถพ่วงมันไม่ต้องแตะนะรถพ่วงอะแตะนิดเดียว
แต่นิดเดียว
แค่แตะชืบมันก็อยู่เลยใช่ไหมแต่พอลงตอนเดียวโอ้ไปเป็น120 130เลย <laughs> อันนี้ครับ ก็ไล่ตั้งเบรกทุกล้อเลย
ทำไมข้างหลังเบากว่าข้างหน้า
หลวมแรงไหม
ไม่ใช่ครับ ไม่น่า
โอ้โอ้ขันได้หลายรอบอยู่ นั่นน่ะขันได้ตั้งสองรอบ
ห่างไหมห่างไหม
ห่างไหม
ห่างเลย
ฮะ
อันขึ้นข้างบนนะ
อันนี้ห่างเหรอ ห่างไหม
ที่ขันลงล่าง
หันลงล่าง
ที่ขันกลับซ้าย
ห่างไหมเนี่ย
ข้างหน้าไม่ห่าง
นี่ล่ะ
นี้น่าจะไม่เท่าไหร่ ไม่ใช่
ล็อกแล้วคายมันก็ได้อยู่ได้ตั้งหลายรอบก็ถือว่าห่างอยู่นะ
ขันลง
แม่
ดีไหม ครับ ดีไหม เมื่อกี้ขันลงยังขันลงแล้วนี่ เริ่มถึงไหม
มองเห็นปะ
อะไร ถึงไหมล่ะ ครับ
เก็บ ช่างเบสช่างเบล สองพี่น้อง
จะตั้งขนาดนั้น
ลากไป ลากไปลากไปยาวไปยาวไป ขึ้นไม่แรงนะระวังรถไหลด้วย ได้หนุนล้อ
ก็เช็คไม่แกนี่
หมุนติ้ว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 เลย
อ้าว เดี๋ยวที่ หายไปไหน
อ๋อมันห่าง
ไม่ห่างนะ
เออไม่ค่อยได้ไม่
ไม่ห่างเลย เด็ก
เออ
อันเดียวเองไม่เป็นไรหรอ
ไม่เขาพูดว่าเบรกมันไม่ห่าง
ห่างไหม
ไม่ห่าง
ก็จะเดินครั้งแรก
พี่เห็นไหมเลขเครื่องยนต์ อันนี้พี่ส่งมาให้นี่มันเลขมอเตอร์เด็ก เอาเครื่องยนต์เอาเครื่องยนต์
ครับที่เปลี่ยนเลยครับ ครับ มาขัดท้าย ไม่ดึงเนี่ย
โอ้ <laughs> มีโครงการจะไปไหนต่อไหมนี่ ไม่มี
ยังไม่มี
แล้ววันนี้ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ถ่ายมาเครื่องซูเปอร์เกตอ่ะ อ๋อ ทำเป็นหมดแล้วเนาะ เป็นหมดแล้ว ไม่ต้องมีใครบอกแล้ว <laughs> ทำไมยิ้มอยู่ <laughs> เป็นแล้วเดี๋ยว ตั้งเบรกเสร็จก็ เหลา ถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรอง โซล่า เปลี่ยนได้ไหมโซล่า
เนี่ย
เปลี่ยนหมดเลยพร้อมกัน
ครับ
ช่างเหลารับจบ แจ๋วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม กับเจ้าซูเปอร์เกตครับ เอามาเช็คระบบเบรกใหม่ เบรกมัน ดูดติดล็อกล้อ เอามาก็ ช่างแก้ปัญหาให้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งเบรกทุกล้อครับ แล้วก็กลับไปถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็ไม่รู้เราจะได้เดินทางไปไหน ครับบ๊ายบายครับ